ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับเอามื่อนี้ภาพพ่อแม่พี่น้องมาติดตามตัวเลขแนวทางปู่บุญมีครับผมงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน เนาะ หลังลอยกระทงพี่น้อง อ่าเป็นจังได อ่าเนาะวันนี้ อ่าปู่บุญมี ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมเนาะ รอติดตามตัวเลขแนวทางน้ำกันเนาะปู่กำลัง อ่า ว่างพอดีเนาะพี่น้องเนาะเข้าไปกราบนมัสการปู่กันครับอ่าครับผม
เจริญพรเจริญพร
อ่ากราบนมัสการ
เจริญพ ร เจ้าที่ฟังความสมที่เสียเกียร์มือลอยหอพุ่นเด้
ว้าว
ฟังความสับซอเว้าที่เสียสู่ผู้มักกัน
โอ
อืม้
โอ้
คันเจ้าเที่ยวทางเวิงก็ให้หาห่มกังหัวแน่เด้อ
โอ
อ่า
้
คันที่ไปทางไกลไทยถงให้มีพร้อมเพิ่นว่า
โอ้เอาไว้ใส่เงินบ่ปู่
คันที่เอาเอาไว้แต่ไทยเงินเพิ่น
โอ
คันที่ไปทางหน้าให้หาทิ้งบังใหญ่ๆ
้
โอ้
อืม
อืม
ให้น้ำเต็มแล้วจังค่อยไป
โอ้
อ
เพิ่นว่า
ครับ
ืม
อืม
เอา
เอา
ไปฟังพญาย่อยจากปู่บุญมีครับอยู่ที่ครับ
อืม
อืมอืม
ผม
<laughs>
ทุกมื้อนี่บ่ใครมีเด้บ่ใครมีคนเว้าเด้พญานี่
บ่ ปัญญาเพิ่นเพิ่น ปล่อยละว่างไปเบิดแล้วล่ะ
ครับผม
ครับผม
อืมเดี๋ยวนี้ก็ลืมเบิดแล้ว เมื่อกี้ เกียบเป็นกวีเอกเพิ่นแล้ว
โอ
พูนแล้ว
้
เกียบบ่แม่น <laughs> เป็น
เออ อ่า
เกียบเกียบเกียบ
แสดงว่าอย่าไปอาศัย
อืม <laughs>
อ่าอย่าไปอาศัยข้างหน้ามันบ่ปูนี่แม่นบ่
เออตั้งนานมันลืม ลืมไปเบิดแล้วเดี๋ยวนี้
อืม อืม
อืมคำเว้าคำจา
อย่าไปใส่ทางหน้ามันสิสวยบัดหาหลังมานี่
อืมเออ
อ่า เอาเป็นจังได
อ่าบัดนี้ก็
ครับ
เข้าเรื่องเนาะ
ครับผม
ครับผม
อืมเข้าเรื่องก็ ล็อกเอาล็อกได้ละก่อน
หึ
อ่า
เอาข้ามเสียนก่อนเนาะ
อืม
อืม เออข้ามเออข้าม
ล็อก ข้ามเสียน
เออข้ามเสียนก่อน
เอาตัวเด็ดๆเลยละปู
เอาตัวเด็ด
เอาตัวเด็ดไปเลยปู
อืม
มันมีตรงกันบ่
อืม
อ่าเอาตัวเด็ดเด็ด
มันจังได มันใกล้โค้งสุดท้ายเด้ปู
ล็อก ล็อกข้ามเสียน แต่ลงให้หน่อยอยู่ดอกบ่ได้ลงหลาย
อ่า
นี่ล็อกข้ามเสียนก็ เลขสี่ตัวก็มี สามศูนย์เจ็ดสี่
อืม
อืมเลขสี่ตัวเลขสามตัวข้างบนก็ ห้าแปดหนึ่ง
อืม
เลขสามตัวทั้ง ซ้าย ก็หก เก้าสอง
อืม
อืม หกเก้าสอง ส่วนเลขเอามาวิ่งก็ห้าแปดหนึ่ง ห้าแปดหนึ่งงวดที่แล้วมันเข้า แตะสามตัวเดียวเนาะ
อืมครับผม
งวดที่แล้ว เข้าสามตัวเดียว
อ่า
จับคู่แล้วปู่
จับคู่บาดนี้จับคู่ จะมีสามสี่ สามเจ็ด สามศูนย์
อืม
แล้วก็ศูนย์สี่ ส่วนโตกัน เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดแปดเจ็ดเก้าตัวกัน งวดที่แล้วมันออกตัวกัน
ครับ
อืม
งวดที่แล้ว กันไว้ดีกว่าแจ้
ครับ
มันแย่มันแจ้บ่ทัน
เออ
<laughs> อืม
ส่วนล็อกข้ามเศียรก็ มีเลขหกคู่เนาะ
ครับ
เลขหกคู่ ส่วนผู้ใดสิ สายวิ่งสายหลุดเนี่ยบ่พลาดจักงวดเด้อ
อืม
บ่พลาดจักงวด
ห้าแปดหนึ่งกันบ่ปู่
อืมห้าแปดหนึ่ง สายวิ่งสายหลวด
วงกลมตัวได้ปู่ล็อกขามเสียน
แล้วลงวงกลมนั่นนี่ วงกลมนี่เอา ตัวใดเนาะมันจังสิ
อืม
เจ๋งๆเนาะ จะศูนย์สี่
ศูนย์สี่
อืม
ศูนย์สี่
ครับ
อืม ตัวกันไว้ มีเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้า ติดกันไว้ ซื้อไว้เบิดทุกตัวนะตัวละห้าบาทก็พอ
อืม
อืม จะบ่ให้ทุ่มเบิดมีดอกจงไว้แต่ซื้อก๋วยเตี๋ยว
อืม
<laughs>
อืม
นี่คือล็อกข้ามเศียรเนาะ
ครับ
ครับผม
ต่อไปก็แม่นล็อกเงินล้าน
อืม
ล็อกเงินล้านเนี่ย เลขวิ่งเขาเจ้าเขาจับคู่กันมาเลยเด้อเนี่ย
โอ้
สามสอง
วิ่งสามสองหมดปู แล้วก็ลั่น
ส่วนงวดก่อนงวดก่อน
โอ้โห
งวดที่แล้ว
โอ้โหงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วนี่เลขวิ่งเขาเจ้าจับคู่กันมาเลย
ครับ
งวดนี้ลงให้สี่คู่
อืม
อืม
บ่ลงหลาย
ครับ
ก็บนล่างไว้ก็มี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง
สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง
ห้าศูนย์กับห้าหนึ่ง
ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง
วิ่งไป สี่ห้าวิ่งไปสี่กับห้า
อืม
บางที่บางที่มันก็ที่เข้ามา จับคู่กันมาอีกก็บ่บ่ฮู้จักมันล่ะ
ครับ การมาน้ำกันที่ปู
อืมเออค่ามันมานำกันงวดที่แล้วมันมานำกันสามกับสองเนาะ สามกับสองนี่ มันออกกลางสามสองเนาะ
ครับตัวตัวนี้วงตัวใดปู
มันก็ ตัวนี้ก็ลงลงไปกับ สี่ศูนย์กับห้าหนึ่ง
อืม
สี่ศูนย์กับห้าหนึ่ง
ศูนย์กับห้าหนึ่ง
ส่วนตัวบ่วงกลมก็ซื้อไว้แน่เด้อ
อืม
ตัววงกลม
การได้ทุนขึ้นสิปู
ถ้ามันได้ ถ้ามันออกไปตัวบ่วงพุ่นก็มีเด้
เออ
อืม
อืมส่วนมากปูตัวปูเน้นๆมันบ่ใครออกดอกมันออกตัวเคียงๆกันไปหั่นล่ะ ส่วนมาก
อ่า
มันสิเน้น ถูกแน่บ่ถูกแน่ไปแต่ละล่ะอืม
อืม
อันนี้จำใจมักเจ้าของ
ครับผม
นี่มันเป็นการคาดคะเนว่ามัน สิออกซื่อๆคิดมักซื่อๆมันบ่จักมันสิออกตัวใดดอก
ครับผม
ก็บ่ฮู้จักคือกันแต่ว่าคิดมัก
ขึ้นมาขึ้นสอบนะปูเนาะ
อืมคิดชอบคิดมักคิดชอบ ส่วนเลข ล็อกเงินล้านก็ลงให้สี่คู่
ครับผม
หากับเลขวิ่งหั่นล่ะ
ครับ
เลขวิ่งกันในสี่หากับบางที่มันสิมานำกันก็
เป็นไปได้
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ครับผม
นะเป็นไปได้ เฮาก็บ่ การันตีว่ามันสิมา แท้ล่ะ แต่ว่าก็เขียนไว้ล้านเปอร์เซ็นต์อยู่คือเก่า
อ่า
จักจักสิมายาวสิมาตัวใดก็บ่ฮู้จักมันล่ะแต่ว่าเขียนไว้ล้านคือเก่า
<laughs> อ่า โอ้
ครับผม
ล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่ามาแน่นะ
อ่า
ไม่พลาดรวดแล้วเออ อันนี้คือเป็นสัญลักษณ์ของเขาเจ้าซื่อๆดอกเนาะ
ครับ อัน
อืม
บ้านนี้เลขน้ำมนต์นี่มีมีบ่ปู
มีเลขน้ำมนต์
โอ้ยบ่มีพลาดนะปูเนาะ
บ่เลขน้ำมนต์นี่ก็บ่พลาด
โอ
จัก้เที่ยดอกตั้งแต่เริ่มต้นจนฮอด มื้อนี้ล่ะ บ่เคยพลาดจักเที่ยเลขน้ำมนต์อืม
ขันน้ำมนต์ครับพี่ครับผมอืม
อืม งวดที่แล้ว ตัวเน้นตัวเน้นมันออกข้างหน้าเบิดเนาะรางวัลที่หนึ่งเนาะ
เออ ครับผม
อืมห้าสามหกห้าหกสามเนาะ ท่านมันบ่ออกเป่านี่เซ็ตแท้ๆเลย
อืม
<laughs> นี่ ยอมรับเด้อยอมแพ้เลขเป่าเด้อ
ครับ
อ่าปู
อืม
เลขปูล็อกล็อกบ่มีเลขเป่า
สำหรับอันนี้ก็คือเลขขันน้ำมนต์นะปู
อืม อ่าเลขขันน้ำมนต์
อืม
ครับผม
ขันน้ำมนต์เด้อบัดนี้เด้อขันน้ำมนต์
ครับ มา
อ่า
ขันน้ำมนต์นี่เฮ็ดมาสดๆร้อนๆนี่ล่ะ
ครับผม
อืม อย่ามี แปดเจ็ดสอง อืมแปดเจ็ดสอง จับ สามหก
มีสอง
สองหก
สองคู่นี่บ่ปู
เออมีสองคู่เท่านั้น
อืม
แปด แปดเจ็ดสองแล้วก็สามหกหรือสอง สองสามหกหรือ เจ็ดสามหกหรือแปดสามหกจังซี่ละ
โอ้ โอ้วนอยู่
อืม
เออ
ในนี่วนอยู่ในนี่
อยู่ในนี่ละ
ครับ
แปดเจ็ดสองสามหก
อืม ว่านี่เตะไปใส่กับผู้พลาดพุ่นแล้วล่ะ
โอ
สำหรับเลข้ขันน้ำมนต์นี่แม่นดีๆนะปูเนาะ
เออเออแม่นอีหลีเด้
อืม
อืม
อ
แปดืสามหก
ม
อันที่ตรงๆมันนั่นก็คือแปดเจ็ดสอง
ครับ
ครับ
กับสามหกเนาะ
อ่า
นี่ละมีสองคู่
โอ้
มันหมันแห้งๆเลยตัวเนี้ย
อื
อืมเพราะว่าเฮ็ดมาสดๆร้อนๆแล้วก็มันก็สิมีมันจะมีเลขใบไม้เลข
ม อืม
อืม
ฉิมพลีเพิ่มอยู่
โอ้
อืม
งวดที่แล้วก็ศูนย์สี่สี่
อืม
แต่ว่าใบไม้มันมันสี่โอ้หนึ่งสี่สี่
โอ
เอาเลขเห็นอยู่ใบ้ไม้บ่ปู่
ใบไม้
อืม
นี่ใบอันสาวน้อยป้าแป้งนั่นแหม
โอ
โอ
สาวน้อยป้า
้
้
แป้งนั่นก็งามปุลุยนะ
ครับผม
อื
อืม
ม
อันเขาอันซาลือกันสิบล้านเศร้าล้านนั่นละ
โอ
อืม้
อืม
สาวน้อยป่าแป้ง
อืมเออสาวน้อยป้าแป้ง
ครับผม
เขาเขาเอื้อนอีหยังดอกคอยก็
อืม
อืม
บ่ฮู้จักน้ำเขา
อืม
เขาว่าจังสั่นก็ว่าไปน้ำเขานั่นล่ะ
แป้งกับแป้งน้ำแล้ว
เอ๊ะ
อืมแป้งก็แป้ง
เนาะปู่เนาะ
เห็นเป็นตัวใดปูบาดนี่
<laughs>
เห็นเป็นตัวใดครับ
บาดนี้งวดนี้เพิ่นออกใบไม้ให้แล้วก็
โอ้
มีเจ็ดมีห้ามีสาม
โอ้มีเจ็ด
อืม
อืม
มีห้ามีสาม
เออ
เอาเขียนลงกันหน่อยก่อนครับอยู่ที่ครับผม
เออ อันนี้ใบไม้ใบไม้เด้อใบไม้สาวน้อยปลาแป้ง
เจ็ด
เจ็ดห้าสาม
ห้าสาม
หรือจับวนกันเอาเด้ออย่าไปตีตรงเลย
เออ
จับซื้อวนกันเอา
คือเลขมันมี
อืม อืมเลขมันมีตัวนั้นช่างสั้นมันวันนี้มันอยู่
ครับ
อืม
ห่างกันเติบอยู่
โอ้
อืม
มันก็วน
งวดที่แล้วมัน
หมุนทางใหม่
มันติดกันเลยงวดที่แล้ว
อืมอันนี้ชัดเจนกว่าครับอยู่ที่ครับผม
นั่งเฝ้าอยู่คู่มือพุ่นละ
โอ
อื้ม
นั่งเฝ้าอยู่คู่มือคู่มือไปส่องเบิ่ง
อืม
อืม
อ่า
อืม
เบิ่งการเปลี่ยนแปลง
มันคือจังเขียนคักแท้หนึ่งสี่สี่วันนี้เนาะ
โอ
โอ
วันนี้ไหม้
้
โอ้ย
<laughs> เออ
มื้อนั้นพันยากน้ำย่ายอีกแล้ว
กับ
เออ
ทั้งยากน้ำ
อื
หมอน้ำรถกับหัว
ม โอ้
ยากน้ำย่ายก็ยาก
อืม
อืมย่ายมือลม
อ่าพี่น้องนะ
หัวนอกพื้น
สุขมารับด้วยเป็นเศรษฐีครับผม
อืม
อืม
บัดนี้ก็เลยว่าว่าสิทุ่มเอาผู้เดียวซะบ่ว่ามื้อนี้
โอ
เออ้
<laughs> ก็แม่นทุ่มก็ได้อยู่
อ
ได้สองตัว
ื ม
ส่วนสามตัวนี่คือสิพลาดมันเป็นศูนย์ซะ
อืม อืม
จำเป็นหนึ่งนี่ก็สิโอเคอยู่
อ่ะครับผม
ครับ
อืม
อ่ะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ
แคปหน้าจอไว้ครับ
ก็ว่าสิบ่ได้ลงคลิปดอกงวดนี่
อ่า
อืม
ครับผมเนาะ
อืม
เป็นยังล่ะปู่
อ่าสกๆมันๆครับผม
เพราะว่า อันยาก